ของผมและเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ มีสอง สองส่วนเพราะว่าปู่ย่าตายายทุกๆคน ก็คือคาทอลิกครับลูกของพระเจ้าอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวคือ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ นะครับแล้วก็ไม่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 ได้เข้าหาพระเจ้าตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นคนเกเรตั้งแต่เด็ก นะครับตั้งแต่โดยโดยโดยธรรมชาติแล้วตัวผมเนี่ยเกิดมาก็คืออยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร นะครับแล้วก็มีฐานะเนี่ยหาหาเช้ากินค่ำฉะนั้นผมก็จะมีความดิ้นรนตั้งแต่เด็กว่าผมจะทำยังไงที่จะให้ ตัวผมเนี่ยอยู่รอดได้มีเงินใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็เลย หันหน้าเข้าเล่นการพนันตั้งแต่เด็กเลยครับ <laughs> ตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสาม สิบสี่นี่ผมเริ่มเล่นการพนันแล้วนะครับซึ่งพอผมเล่นเนี่ยผมก็ติดมาเรื่อยๆนะครับจนเข้ามาอยู่กรุงเทพผมก็ยังเล่นการพนันอยู่ นะครับเล่นการพนันเนี่ยพอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บมีมีมีหน้าที่มีการมีงานมีเงินเดือนผมก็เล่นหนักขึ้น นะเล่นหนักขึ้นก็คือการพนันก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอล นะครับเล่นจนขนาดว่าโต๊ะเนี่ยให้ผมโทรไป แทงได้เลยครับไม่ต้องจ่ายเงินถ้าจะแทงเท่าไหร่กี่คู่ยังไงตามสบายเลยแล้วก็เคลียร์กันทีเดียวสิ้นเดือนซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตผมคือ เป็นหนี้ เป็นหนี้การพนันเยอะมากครับต่อเดือนนี่ผมต้อง เบ็ดเสร็จแล้วหักลบยังไงเนี่ยผมต้องเอาเงินไปคืนโต๊ะเขาเป็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับทำให้ผมต้องกู้หนี้ยืมสินมาเรื่อยๆก็เกิดความเครียดแล้วก็ดื่มเหล้า ครับดื่มเหล้าแล้วก็เที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับผมจนกระทั่ง วันหนึ่งที่ทำให้ผมได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือโอปอครับที่เป็นภรรยาของผม <laughs> อยู่อยู่ไหนไม่รู้ครับอยู่ไหนไม่รู้เอออยู่นี่ <laughs> เขาเขาคือคือคนที่เปลี่ยนชีวิตผม นำผมเข้ามาหาพระเจ้าอย่างจริงจังที่นี่นะครับด้วยการที่โอปอได้ด้วยด้วยด้วยความรักนะครับอยากจะจีบเขา <laughs> ก็เลยเขาก็ชวนไปไหนผมก็ต้องไปครับไม่ไปไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รักผม <laughs> ก็เลยก็เลยมาที่มาที่โบสถ์ที่นี่ครับเป็นครั้งแรกเข้ามาก็รู้สึกแปลกๆงงๆกับ กับทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการนมัสการหรือการการเทศนาต่างๆผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับก็เลยรู้สึก แปลกๆแล้วก็เลยเลยเลย เรียกว่าก็ไม่เข้าใจในในสิ่งที่เป็นอยู่แต่ก็มาเรื่อยๆนะครับโอปอก็พาผมเข้ามาเรื่อยๆแล้วผมก็ได้เริ่มเริ่มสัมผัสถึงพระเจ้ามากขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วผมก็รับเชื่อนะครับพอรับเชื่อเสร็จก็ชีวิตผมก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับผมก็เลิกเรื่องการพนัน เลิกเรื่องดื่มเหล้าทุกอย่างผมเลิกหมดนะครับทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแล้วก็เริ่มใช้หนี้ใช้อะไรได้มากขึ้นก็จนจนหมดหนี้ไป นะครับครับผมนะก็ก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ หลังหลังจากนั้น ผมก็มีการเปลี่ยนงานต่างๆมากมายนะครับจนกระทั่ง มาถึงช่วงช่วงหนึ่งที่มีพี่พี่ที่เคยทำงานร่วมกันมานานแล้วนะครับเขาก็โทรไปหาผมว่าชวนผมมาเปิดบริษัทด้วยกัน กับเป็นบริษัทรับเหมานะครับแต่ผมไม่มีทุนอะไรนะครับแต่เขาบอกว่าให้ผมมาเป็น เป็นหัวเป็นแรงนะครับช่วยทำงานช่วยดูแลช่วยจัดการทุกอย่างในบริษัทแล้วเขาจะเป็นทุนให้ซึ่งผมก็ตอบตกลงแล้วก็มาเปิดบริษัท เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับจนกระทั่งมาถึง ต้นปีนี้นะครับผมก็ทำงานอยู่นั่นประมาณสักแปดปีก็ได้รับประสบการณ์ต่างๆมากมาย นะครับจากจากการบริหารจัดการบริษัทตรงนี้ นะครับจนกระทั่ง เมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะมีความพร้อมในระดับหนึ่งที่จะ ที่จะออกมาทำเอง นะครับแล้วก็เลยมีผู้ใหญ่ที่ให้งานนะครับใน ในเครือของโรงโรงพยาบาลเอกชนยักษ์ใหญ่เหมือนกันครับในประเทศไทย นะท่านก็ท่านฝ่ายวิศวกรรมอะไรเงี้ยก็บอกว่าถ้าถ้าผมเปิดบริษัทเองเขาจะให้งานผม นะครับก็เขาก็แนะนำให้ผมเปิดผมก็ไปคุยกับหุ้นส่วนใหญ่ของผมนะครับในในบริษัทที่ทำอยู่ บอกว่าอาจจะขอเปิดเองนะขอเข้าไปรับงานได้ไหมซึ่งทุกคนโอเคหมดนะครับ ทุกคนโอเคหมดซึ่งการเข้าไปพูดคุยครั้งนี้นะก็ย้อนกลับไปนิดนึงว่าก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยเนี่ยผมได้อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะครับว่าพระเจ้า ถ้าสิ่งที่ลูกทำถูกต้องและเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะไปเจรจาพูดคุยเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วทุกคนตอบ ตอบตกลงครับแล้วก็ผลักดันให้ผมได้เปิดบริษัท ซึ่งแน่นอนครับว่าพระเจ้า ให้ให้โอกาสผม พอผมไปพูดคุยทุกคนก็โอเคหมดนะครับให้โอกาสผมแล้วก็ ผมก็เปิดบริษัท แต่พอผมเปิดบริษัทเสร็จเรียบร้อยเนี่ยปัญหาก็คือเกิดมาที่หลังครับซึ่ง พอเปิดเสร็จผมเดินเข้าไปหาเขาบอกเขาอีกทีนึงว่าผมพร้อมแล้วที่จะรับงานแต่ทุกคนบอกว่าไม่ให้งานแล้ว ครับไม่ให้งานผมแล้วเขาบอกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่ผมทำกลายเป็นว่าสิ่งที่พูดก่อนหน้านี้กับตอนปัจจุบันเนี่ยคนละเรื่องกันละ ผมรู้สึกว่าหัวใจผมแตกสลายหัวใจผม เหมือนเหมือนล้มเหลวไปเลยครับในชีวิตเพราะว่าไม่มีแผนสองครับผมทำงานไม่มีแผนสองไม่ได้เตรียมรองรับไว้แล้วบริษัทที่เปิดครบพนักงานที่มีอยู่ผมจะทำยังไง กับเขาเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับก็เลย เสียใจ หันหลังให้พระเจ้าเดินเข้าวัด หาเช่าพระเครื่อง ไปไหว้นู่นนี่นั่นเยอะมากนะครับเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เอง ครับหลังจากนั้นจนภรรยาผมบอก ภรรยาผมไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่ผมทำเขาพยายามดึงผมไว้แต่เขาไม่กล้าชวนผมมาโบสถ์นะช่วงนั้นผมไม่มาเลย แต่สุดท้ายแล้วไม่รู้เขารวบรวมความกล้าที่ไหนครับชวนผมมาโบสถ์อีกครั้งหนึ่ง ครับซึ่งผมก็มาครับพอมาปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าโบสถ์มารู้สึก อบอุ่น รู้สึกว่าจิตใจนี่เหมือน เหมือนโดนอบกอดอยู่นะครับไอ้ความรู้สึกนี้ทำไมเกิดขึ้นกับเราก็ยังไม่เข้าใจ เดินขึ้นมาอยู่ที่ห้องนมัสการแห่งนี้ครับ เพลงทุกเพลงที่นมัสการวันนั้น เหมือนเหมือนพระเจ้าเตรียมไว้ให้ผมโดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็คำเทศนาจากอาจารย์อินที่เทศนาวันนั้น พูดถึงการไหว้รูปเคารพด้วย ซึ่ง แทงเข้าไปในจิตใจว่าเอ้ยทำไมผมถึงถึงถึงไม่รักพระเจ้าแล้วทำไมผมถึงทำอย่างนี้กับพระเจ้า ผมนั่งร้องไห้ข้างหลังครับ แอบร้องไห้อยู่นะครับ กลับบ้านไปร้องไห้อีก หลังจากนั้น ตอบสนอง ถ้อยคำของพระเจ้าด้วยเพลงชายขาหัก ซึ่งในเนื้อหาเพลงเนี่ยตอกย้ำชีวิตผมจริงๆว่ามีช่วงท่อนหนึ่งที่บอกว่า ในเรื่องร้ายๆนะครับ ก็มีพระพรพระเจ้าซ่อนอยู่นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมเจอนะตอนนี้พระเจ้าจัดเตรียมมาให้กำลังทดสอบว่าผมมีความพร้อมจริงหรือเปล่าที่จะก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ นะครับผมจึงมีพลังครับวันนั้นผมมีพลังขึ้นมาด้วยการพึ่งพาพระเจ้าผมรู้ว่าต่อไปนี้ผมจะพึ่งพาพระเจ้าผมจะหันหน้าหาพระเจ้าผมเริ่มเฝ้าเดี่ยว ครับเริ่มอ่านพระคัมภีร์เริ่มอธิษฐานทุกวันนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผมเริ่มกลับมาดีขึ้นดีขึ้น จากที่ผมไม่มีแผนสองตอนนี้ผมมี connection ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมามากมาย ผมภายในระยะเวลาสองเดือนผมเสนองานไปทั้งหมด หกสิบเจ็ดสิบ งานละจาก connection ใหม่ๆที่ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนบางคนติดต่อเข้ามาผ่านเพื่อนผ่านผู้ใหญ่ต่างๆเข้ามานะครับทำให้ทำให้ ชีวิตผมเริ่มมีมีการเสนองานก็มีความหวังขอบคุณพระเจ้าที่ให้ความหวังผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีการว่าจ้างเข้ามาแล้วครับทำให้วันนี้ผมรู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับ สิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าได้ประทานให้แล้วเป็นสิ่งที่ดีกว่าสิ่งเก่าแน่นอนครับณปัจจุบันผมไม่กลัวที่ผมจะไม่มีเงินเพราะผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ผมไม่กลัวนะครับที่ผมจะไม่มีงานเพราะว่าผมอยู่ในสถานการณ์นั้นมาก่อน แต่ผมกลัวที่สุดคือกลัวไม่มีพระเจ้า เพราะถ้าผมไม่มีพระเจ้าผมจะไม่มีอะไรเลยครับขอบคุณครับผม